กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ ปฏิญญาไม่สันติภาพ จับตากลเกมกัมพูชาถอนอาวุธ ขอบคุณข้อมูลจาก bangkokbiznews.com ครับ การลงนามปฏิญญาเพื่อนำไปสู่สันติภาพระหว่างอนุทินชาญวีรกุลผู้นำไทย และฮุนมาเนตผู้นำกัมพูชาในเวทีสุดยอดอาเซียน โดยมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียประธานอาเซียน ร่วมเป็นสักขีพยานเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่กัมพูชายอมรับ 4 ข้อเสนอของฝ่ายไทย ประกอบด้วย 1. ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ 2. เก็บกู้ทุ่นระเบิด 3. ปราบปรามสแกมเมอร์ 4. จัดระเบียบพื้นที่ชายแดน สะท้อนให้เห็นการทำงานสอดผสานระหว่างรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพซึ่งมีความเป็นเนื้อเดียวกันผ่าน2เวทีทวิภาคี คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยและกัมพูชาหรือ JBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยและกัมพูชาหรือ GBC อนุทินให้ความมั่นใจต่อประชาชนว่าในปฏิญญาที่ลงนามกับทางรัฐบาลกัมพูชาไม่มีข้อไหนที่จะทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ ปฏิญญานี้ไม่ใช่สนธิสัญญาไม่ต้องเข้ารัฐสภาแต่รับรองจากคณะรัฐมนตรีโดย4ข้อนี้ประชาชนจะเห็นได้เลยว่าจะต้องเริ่มจากฝั่งกัมพูชาก่อน เมื่อเขาเริ่มเราจะประเมินดำเนินการต่อไปเพื่อจะให้เกิดสันติภาพในความสัมพันธ์ของสองประเทศยังไม่เปิดด่านไม่มีการดำเนินการใดๆยอมเสียดินแดนหรือใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 ประเทศไทยไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขตรงนี้ลงนามในปฏิญญานี้แล้วขอย้ำนะครับไม่ใช่สัญญาสงบศึกไม่ใช่ Peace Agreement เป็น Joint Declaration หรือแนวทางที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพในดินแดนทั้งสองประเทศก็ขอให้ความมั่นใจอีกครั้งนายกอนุทินระบุทว่าผลลัพธ์หลังจากนี้กัมพูชาจะปฏิบัติตามข้อตกลงปฏิญญาสันติภาพที่ได้ลงนามต่อหน้าโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่คนชี้ขาดไม่ใช่ฮุนมาเน็ตแต่เป็นฮุนเซนผู้เป็นบิดาเช่นเดียวกับการประชุมระหว่างแม่ทัพภาคที่2ของไทยกับผู้บัญชาการภูมิภาคที่4กัมพูชาเมื่อ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาแม้ทั้งสองฝ่ายจะยืนยันเห็นชอบการจัดทำแผนปฏิบัติการว่าด้วยการปรับอาวุธหนักและอาวุธที่มีการยิงทำลายออกจากพื้นที่ขัดแย้ง2ประเทศ โดยให้คณะผู้สังเกตการหรือ AOT ของแต่ละฝ่ายตรวจสอบผลการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการซึ่งฝ่ายไทยจัดตั้งเรียบร้อยแล้วยืนยันความพร้อมให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ตั้งแต่ 26 ตุลาคม ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาแจ้งว่าอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมโดยคาดว่าจะสามารถจัดตั้งคณะ AOT ได้ในวันที่ 26 ตุลาคมและหลังจากนั้นจะเชิญฝ่ายไทยเข้าร่วมประชุมเพิ่มเติมภายใน 1-2 วันเพื่อหารือกำหนดวันเริ่มปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ ว่าด้วยการจัดตั้งคณะ AOT คือหัวใจหลักและมีความสำคัญฝ่ายไทยมีเจ้ากรมกิจการชายแดนกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นผู้คัดเลือกสำหรับจำนวนมีรายงานว่าไม่ถึงหลักสิบจากชาติต่างๆมาเป็นคณะ AOT ฝ่ายไทยมีหน้าที่ไปตรวจสอบกัมพูชาเคลื่อนอาวุธที่มีอำนาจทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามอย่าง BM21 ออกจากพื้นที่หรือไม่ แน่นอนว่าฝ่ายกัมพูชาฮุนเซนเป็นผู้คัดเลือกเบื้องต้นรับแจ้งว่าคณะ AOT กัมพูชากำหนดไว้ 45 คนทำหน้าที่เข้ามาตรวจสอบฝ่ายไทยจำนวนคณะ AOT แต่ละฝ่ายจะมีมากหรือน้อยไม่ใช่ประเด็นหลักสิ่งสำคัญชาติที่ฝ่ายไทยเลือกต้องมั่นใจว่าไว้ใจได้จริงใจเพราะต้องทำหน้าที่เก็บรายละเอียดข้อมูลของฝ่ายกัมพูชามาแจ้งฝ่ายไทยตามข้อเท็จจริงไม่บิดเบือนแผนปฏิบัติการของฝ่ายไทยที่ได้แจ้งกับฝ่ายกัมพูชากำหนดไว้ 3 จุด 1 จุดเริ่มจังหวัดสุรินทร์คือจะเคลื่อนย้ายปืนใหญ่อาวุธทำลายล้างสูงออกจากชายแดนทั้งหมดมายังจุดนี้ 2 จุด checkpoint กำหนดโคราชจังหวัดนครราชสีมารองรับปืนใหญ่เคลื่อนมาจากจังหวัดสุรินทร์ 3 จุดจัดเก็บจังหวัดลพบุรีรองรับปืนใหญ่เคลื่อนมาจากโคราช คณะ AOT กัมพูชาจะเดินทางเข้ามาตรวจสอบทั้ง 3 จุด จุดละ 15 คน ว่าฝ่ายไทยได้ดำเนินการตามแผนที่ได้แจ้งไว้หรือไม่และนำข้อมูลไปแจ้งกับกัมพูชา ส่วนกัมพูชายังไม่ได้แจ้งแผนปฏิบัติการของตัวเองให้ฝ่ายไทยทราบเพราะต้องรอฮุนเซนเป็นผู้กำหนดการเคลื่อนย้าย BM21 จากจุดเริ่มไปยังจุด checkpoint และจุดจัดเก็บหากเป็นไปตามผบ.ภูมิภาคที่ 4 กัมพูชาได้แจ้งไว้กับแม่ทัพภาคที่ 2 จะนัดฝ่ายไทยประชุมเพิ่มเติมหลังวันลงนามปฏิญญา 1-2 วันประมาณวันที่ 27 ตุลาคมหรือ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานำแผนปฏิบัติการมาแจ้งฝ่ายไทยและกำหนดวันนเวลานเคลื่อนย้ายอาวุธหนักพร้อมกัน ทั้งนี้อาจมองได้หลายกรณีคือกัมพูชายังตั้งคณะ AOT และแผนปฏิบัติการไม่แล้วเสร็จตามที่กล่าวอ้างเพราะคนที่ต้องคิดและตัดสินใจก็คือฮุนเซนเพียงคนเดียวซึ่งอาจต้องใช้เวลา ขณะที่อีกทางอาจเป็นไปได้ว่าฮุนเซนกำลังเล่นแง่ด้วยการยื้อเวลาออกไปอีก2วันหวังประเมินสถานการณ์หลังลงนามปฏิญญาชิงความได้เปรียบหรือตั้งเงื่อนไขเพิ่มเติมก่อนส่งมอบแผนปฏิบัติการกัมพูชาให้ฝ่ายไทยและกำหนดวันเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก หรืออีกทางฮุนเซนบิดพลิ้วไม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลงในปฏิญญาเหมือนกับทุกครั้งที่แล้วมาหากเป็นเช่นนั้นกัมพูชาก็ต้องรับแรงกระแทกอย่างหนัก ดังนั้นไม่ว่าคำตอบจะออกมาทิศทางใดฝ่ายไทยเตรียมแผนรองรับไว้หมดสิ้นไม่หวั่นแม้ BM21 ประชิดชายแดนกว่า 200 คันเรามาเปิดเอกสารข้อตกลงสันติภาพไทยและกัมพูชา 4 เงื่อนไขเลิกปรปักษ์ปล่อยเชลยโฆษกรัฐบาลเผยรายละเอียดสำคัญในเอกสารลงนามสันติภาพไทยและกัมพูชาหยุดให้ข้อมูลเท็จย้ำทำตาม 4 เงื่อนไขถึงจะพิจารณายุติความเป็นปรปักษ์ปล่อยเชลยกลับคืนการลงนามมีสาระสำคัญดังนี้ 1. ผู้นำไทยและกัมพูชาแสดงเจตนารมณ์ต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างสองประเทศตามที่เคยประกาศไว้ณเมืองปุตราจายาเมื่อ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยย้ำความมุ่งมั่นที่จะละเว้นการคุกคามและใช้กำลังแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติเคารพต่อเขตแดนและกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและความรุ่งเรืองร่วมกันในภูมิภาค 2. สองประเทศยืนยันความมุ่งมั่นในการยึดมั่นและดำเนินการตามข้อตกลงที่ได้บรรลุร่วมกันในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป 3. สองประเทศได้ลงนามในเอกสารขอบเขตการจัดตั้งกลไกผู้สังเกตการอาเซียนหรือ AOT ซึ่งจะประกอบไปด้วยบุคลากรจากรัฐสมาชิกอาเซียนเพื่อให้แน่ใจว่าข้อตกลงหยุดยิงจะได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพโดยขอให้รัฐสมาชิกให้การสนับสนุนเพื่อให้ AOT ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจ 4. ให้คำมั่นที่จะลดความตึงเครียดฟื้นฟูความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาทั้งนี้เพื่อบรรลุและสนับสนุนเป้าหมายเหล่านี้ได้มีการตกลงในขั้นตอนดังต่อไปนี้เพื่อให้มั่นใจว่าข้อตกลงหยุดยิงจะได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์นั่นคือทั้งสองฝ่ายจะลดความตึงเครียดทางทหารโดยจะถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนภายใต้การสังเกตการณ์ของ AOT พร้อมมอบหมายคณะทำงานร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการอย่างเป็นขั้นตอน ละเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือวาทกรรมที่ยั่วยุความขัดแย้งเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งสันติและความไว้วางใจระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศเห็นพ้องที่จะดำเนินมาตรการสร้างความเชื่อมั่นทันทีและเต็มรูปแบบเพื่อฟื้นฟูและรักษาความเชื่อมั่นความไว้วางใจซึ่งกันและกันแก้ไขความแตกต่างอย่างสันตินำไปสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ ประสานงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมในพื้นที่ชายแดนตามที่ได้ตกลงในที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC เพื่อปกป้องชีวิตพลเรือนซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างสองประเทศ ยืนยันความมุ่งมั่นในการแก้ไขข้อพิพาทชายแดนและจัดทำหลักเขตแดนโดยสันติวิธีและกฎหมายระหว่างประเทศโดยละเว้นการคุกคามหรือใช้กำลังและการกระทำที่เป็นการยั่วยุโดยใช้กลไกทวิภาคีสำหรับการทำงานร่วมกันได้แก่คณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC รวมถึงให้มีการประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดในระดับท้องถิ่นเพื่อบริหารจัดการสถานการณ์ในพื้นที่โดยสันติรวมถึงการลุกล้ำพื้นที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทั้งนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำว่าต้องมีการดำเนินการตามข้อ 1-4 แล้วเท่านั้น ทั้งสองประเทศจึงจะพิจารณายุติสถานะความเป็นปรปักษ์อย่างเป็นทางการ และจึงจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการปล่อยเชลยศึกชาวกัมพูชา เพื่อแสดงเจตนารมณ์แห่งมิตรภาพและสันติภาพ จากนั้นสองประเทศจึงจะพร้อมเพิ่มพูนร่วมมือด้านต่างๆต่อไป อาทิการแบ่งปันข้อมูล การสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งของการตรวจสอบควบคุมตามแนวชายแดน รวมถึงการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในพื้นที่ชายแดน เพื่อให้สองประเทศมองไปข้างหน้า และเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนบ้านต่อไป นายสิริพงษ์กล่าวทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก bangkokbiznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวเด่นประเด็นดังจากนกสยามข่าวครับ